바로 지금이야 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมากันแบบว่าเร่งด่วนมากๆเลยสำหรับการ comeback ของ เคปเลอร์นะครับในเพลง Up ที่เพิ่งมีการปล่อยคลิปแล้วก็เพลงเนี่ยลงมาใน YouTube พร้อมกับ M V นะครับในเวลา สี่โมงเย็นของทางประเทศไทย หรือว่า หกโมงเย็นของเกาหลี ในตอนนี้นะครับเราก็ได้มีการดู M V แล้วก็ฟังเพลง Up ของ เคปเลอร์กับอัลบั้มใหม่ที่มีชื่อว่า DOUBLAST เนี่ยจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในตอนนี้เองขณะที่เรากำลังอัดคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับมียอดวิวอยู่ที่ สองแสน กว่า แล้วก็ยอดกดไลค์นะครับมากถึง แปดหมื่น กว่าไลค์เลย ซึ่งยอดวิวนี้นะครับก็มาในช่องของ เคปเลอร์เป็นช่อง Official YouTube ของวงนั่นเอง M V ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าสีสันสดใสน่ารักสมกับความเป็นซัมเมอร์ซัมใจมากๆเลย ไม่ว่าจะสีสันอะไรนะครับก็ดูสดใสไปหมดบวกกับ inner แล้วก็บวกกับสาวๆแต่ละคนนั้นเนี่ยก็เพิ่มความสดใสให้กับเพลงแล้วก็ M V นี้เข้าไปอีกได้แบบว่าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆเลย ที่สำคัญนะครับเพลงเนี่ยก็ยังมีจังหวะทำนองที่สนุกสนานมากๆและที่สำคัญนั้น เพลงนะครับติดหูมากเลยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นท่อนฮุกหรือว่าท่อนอื่นๆเนี่ยก็ยังมีอีกหลายท่อนเลยที่น่าจดจำนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยท่อนฮุกนั้นนอนมาเลยสำหรับความชินหูหรือว่าความติดหูนะครับพูดถึงสมาชิกแต่ละคนกันบ้างดีกว่าสาวๆแต่ละคนนะครับก็มีซีนเด่นๆเป็นของตัวเอง และก็มีการแต่งหน้าแต่งตัวที่ไม่โดนแกงนะครับเหมือนกับรูปคอนเซปต์เซตแรกแล้วตัว M V เนี่ยสาวๆแต่ละคนนั้นโดดเด่นแล้วก็มีเอกลักษณ์กันมากๆเลยจริงๆ การแบ่งท่อนร้องนะครับก็ทำได้ดีเลยถ้าในความคิดหรือว่าในมุมมองของเราเองนะครับอย่างที่ก่อนหน้านี้มีการต่อว่าไปยัง Dayeon นะครับที่ถูกโจมตีใน M V ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีซีนที่ Dayeon นั้นจะดูโดดเด่นมากกว่าเพื่อนๆเท่าไหร่นะครับเราคิดว่าการเฉลี่ย airtime ต่างๆใน M V เนี่ยค่อนข้างแบ่งมาดีมากๆเลยรวมไปถึงท่อนร้องนะครับสมาชิกบางคนเนี่ยที่มีซีนน้อยหรือว่าท่อนร้องน้อยในเพลงเดบิวต์อย่างวาดาด้าเนี่ยในเพลงนี้ M V ตัวนี้ก็เด่นขึ้นมานะครับอย่างน้อง BAHIYYIH เนี่ยได้ร้องเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับแล้วก็มีท่อนมีซีนให้น่าจดจำมากๆและเราเนี่ยชอบบาฮีอยู่ในสองซีนนะครับในซีนแรกที่ใส่มงกุฎในตอนท้ายๆเพลงบาฮีสวยมากๆเลยแล้วก็อีกหนึ่งซีนนะครับที่บาฮีนั้นเนี่ยเดินแทรกกับเพื่อนๆสลับกันไปสลับกันมาบนท้องฟ้านะครับซีนนั้นเนี่ยบาฮีก็เป็นอีกหนึ่งซีนที่โดดเด่นมากๆเลยใน M V ตัวนี้นอกจากนั้นนะครับสมาชิกคนอื่นๆเนี่ยก็ยังโดดเด่นพอกันเลยไม่มีใครเนี่ยที่เด่นไปกว่าเพื่อนการแบ่งท่อนร้องการยืน center หรือว่าการสลับตำแหน่งท่าเต้นบางส่วนที่โผล่ออกมาใน M V เนี่ยเราคิดว่ามันก็โอเคมากๆเลยนะครับและในตอนสุดท้ายฉากจบเนี่ยก็เป็น Yeseo นะครับที่ได้ยืน center ช็อตนี้เราคิดว่าแฟนๆหลายๆคนที่เชียร์ Yeseo มาตั้งแต่แข่งขันในรายการเนี่ยน่าจะรู้สึกดีแล้วก็น่าจะมีความสุขมากๆเลยนะครับและสำหรับในตัวเพลงเนี่ยก็ไม่มีอะไรติดใจเลยเพราะว่าเราเนี่ยเพราะจากที่ฟังเพลงหรือว่าไฮไลท์เมโลดี้มาก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ค่อนข้างคิดเลยนะครับว่าเพลงนี้นั้นจะต้องดีแล้วก็ติดหูมากแต่พอมาฟังเพลงจริงๆเนี่ยมันก็ยิ่งมากกว่านั้นนะครับในตอนนี้เนี่ยฟังเพียงแค่ครั้งเดียวนั้นก็แทบจะทำเพลงได้แล้ว ถ้าหากว่าฟังไปอีกสัก สองสาม รอบเนี่ยน่าจะร้องตามกันได้แล้วนะครับสำหรับใครเนี่ยที่รอคอยการซัมเมอร์ของ Kep1er อยู่ซัมเมอร์นี้นะครับทุกคนเนี่ยจะต้องชื่นชอบการ comeback เพลงนี้ของ Kep1er กันอย่างมากแน่นอนหากใครเนี่ยที่เหนื่อยๆมานะครับหรือว่าต้องการ energy สามารถเข้ามาเปิดฟังเพลงนี้มาดู M V เพลงนี้ของ Kep1er ได้เลยกับเพลง Up นะครับทั้ง M V ทั้งตัวเพลงทั้งสาวๆทุกคนเนี่ยจะมาเพิ่มพลังบวกให้กับทุกคนจะมาเพิ่มความสดใสให้กับทุกคนในวันที่ทุกคนนั้นเหนื่อยล้ากันอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ดู M V แล้วก็ยังไม่ได้ฟังเพลงตัวนี้ อย่าลืมเข้าไปฟังเพลงไปดู M V แล้วก็ไปปั่นวิวให้ Kep1er กันด้วยนะครับกับเพลง Up รวมไปถึงใครเนี่ยที่ได้ฟังเพลงนี้ได้ดูเพลงนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง มีความคิดเห็นเหมือนกันกับเราไหมหรือว่าเห็นต่างเป็นยังไงบ้างเนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับชอบซีนไหนมากที่สุด มีความคิดเห็นยังไงกับตัวเพลงแล้วก็ M V ตัวนี้บ้างมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับในคลิปนี้นะครับอมก K-pop ของเรานั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ จะกลับไปปั่นวิวให้กับสาวๆ Kep1er กันต่อนะครับใครที่เป็น Keplerian เป็นแฟนคลับของ Kep1er นั้นอย่าลืมปั่นวิวแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Kep1er กับการ comeback ครั้งนี้กันด้วยนะครับสาวๆแต่ละคนนั้นเนี่ยเต็มที่กับการทำงานมากๆ และนี่ก็เป็นการ comeback ที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากจบรายการ Queendom มา มาต่อกระแสมาต่อยอดความปังของ Kep1er กัน มาสนับสนุนสาวๆ Kep1er กันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับอมก K-pop ด้วยนะครับสวัสดีครับ